วันนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของความกังวลของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 โดยเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับได้รายงานว่า ฝ่ายบริหารของโดนัลด์ทรัมป์ ได้ประณามการที่ตุรกีจะเปิดใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 หลังจากที่ตุรกีได้จัดซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศดังกล่าวมาจากรัสเซียได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่าตุรกีนั้นได้ทำผิดพันธสัญญา ในฐานะพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาและนาโต และอเมริกายังกล่าวอีกว่า การที่ตุรกีจะทดสอบและเปิดใช้ระบบ S-400 นั้น อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงอย่างรุนแรงกับสหรัฐอเมริกาได้ การที่ตุรกีได้ซื้อ S-400 นี้ เป็นการตบหน้านาโตและละเมิดคำมั่นสัญญาของพันธมิตรที่จะไม่ใช้อาวุธจากรัสเซียนะครับ และเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่สหรัฐอเมริกาได้เตือนตุรกีว่า มีความเสี่ยงสูงที่ตุรกีจะถูกมาตรการคว่ำบาตรจากกฎหมายพิเศษของสหรัฐอเมริกาได้ แต่ตุรกีก็เพิกเฉยครับ ก่อนหน้านั้นตุรกีก็ได้แสดงความสนใจที่จะจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศจากสหรัฐอเมริกานะครับ เนื่องจากว่าตุรกีมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านพอสมควร เช่นประเทศซีเรีย อิรัก และอิหร่านครับ โดยตุรกีต้องการที่จะซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตจากสหรัฐอเมริกา แต่สหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธความต้องการดังกล่าว ทำให้ตุรกีหันไปเจรจาซื้อ S-400 จากรัสเซียแทนครับ ผลจากการที่ตุรกีซื้อ S-400 ก็ส่งผลให้ตุรกีถูกตัดขาดจากโครงการ F-35 อีกด้วย โดยเหตุที่สหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลในเรื่องของการที่ตุรกีนั้นได้ไปซื้อ S-400 มา ก็เนื่องจากว่าสหรัฐกังวลว่าตุรกีอาจจะใช้ระบบ S-400 ในการรวบรวมข้อมูลของเครื่องบินเทคโนโลยีสเตลท์รุ่น F-35 และข้อมูลดังกล่าวอาจจะรั่วไหลไปถึงมือของรัสเซียได้นั่นเองครับ สื่อต่างประเทศยังได้วิเคราะห์อีกว่า การที่ตุรกีไม่สนใจคำเตือนและการเจรจาของสหรัฐอเมริกานั้น ก็อาจจะมาจากการที่ตุรกี มีข้อตกลงพิเศษกับรัสเซีย ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตร่วมกัน ซึ่งจะทำให้ตุรกีสามารถผลิตขีปนาวุธได้ในอนาคต ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา และนี่อาจจะเป็นอีกความกังวลหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับ นอกเหนือจากความกังวลเรื่องความมั่นคง และว่ากันว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ตุรกีไม่สนใจการเจรจา และการเตือนจากสหรัฐอเมริกา ก็เนื่องมาจากว่า ตุรกีไม่พอใจสหรัฐอเมริกา ที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนชาวเคิร์ดที่อยู่ในซีเรีย ซึ่งเป็นพันธมิตรกับกบฏชาวเคิร์ดที่ต่อต้านตุรกีนั่นเองครับ นี่คือเรื่องราวพอสังเขปเกี่ยวกับความกังวลของสหรัฐอเมริกานะครับที่มีต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ซึ่งการที่ตุรกีได้ไปจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศดังกล่าวมาประจำการ ว่ากันว่าทำให้เกิดความกังวลใจให้กับพันธมิตรนาโต้พอสมควรเลยทีเดียวครับ